ชีวิตที่สบาย
ชีวิตปกติธรรมดาไม่ใช่ว่ารีบร้อนเร่งรัดแต่ก็รู้ว่าขาดธรรมะไม่ได้เพราะเหตุว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ชีวิตที่เกิดมาแต่ละวันเนี่ยค่ะเราก็มีเดี๋ยวอาหารอร่อยเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวไปนั่นไปนี่แล้วก็หมดน่ะ แล้วมันหายไปไหนวันนี้นะคือเมื่อวานนี้ของพรุ่งนี้แน่ๆไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นแทนที่จะให้ไปถึงวันพรุ่งนี้ที่ว่าไม่เหลือเลยเดี๋ยวนี้ก็ไม่เหลือ และความจริงก็เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นชีวิตปกติธรรมดา สบายสบายคือไม่ได้ถูกเร่งรัดด้วยโลภะที่จะไปทรมานตัวนะคะแต่ก็รู้ประโยชน์ของการฟังธรรมว่าชีวิตถ้าขาดธรรมะวันนี้ทั้งวันมีอะไรบ้างที่เรียกว่าเป็นสาระหรือว่าที่เป็นประโยชน์จริงๆใช่ไหมคะเหมือนอย่างวันก่อนถ้าเราไม่มีการสนทนากันมีแต่เฉพาะเรื่องสนุกสนานไปโน่นมานี่โดยที่ไม่มีการฟังไม่มีการเข้าใจธรรมะก็ผ่านไปแต่ละวันแต่ถ้ามีความเข้าใจจริงๆนะคะชีวิตของเราก็ไม่ใช่กามสุขัลลิกานุโยคเพราะเหตุว่าถึงแม้จะเป็นปกติยังพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในอะไรนะคะแต่เราก็เห็นประโยชน์ของการที่จะเข้าใจธรรมะเพราะว่าขาดรูปได้ไหมคะวันนี้เป็นแล้วมีแล้วเยอะแยะเลยแต่ว่าถ้าไม่ฟังธรรมะก็คือขาดความเข้าใจถูกเพราะฉะนั้นทางที่เป็นปกตินะคะถูกต้องก็คือว่าไม่ตกไปฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคือไม่ใช่ว่าเพลิดเพลินไปหมดโดยที่ว่าขาดการฟังและการเข้าใจธรรมะในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ไปพยายามรีบเร่งอยากจะรู้โน่นรู้นี่นะคะเพราะว่าบางทีเราพูดถึงสิ่งที่แสนไกล อย่างปริญญาเนี่ยสามเนี่ยในการจะรู้แจ้งแทงตลอดสภาพธรรมะและตอนนี้เรายังอยู่ที่ดินเลยค่ะยังติดดินอยู่เนี่ยยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยใช่ไหมคะแต่เราหวังว่าแล้วยังไงเราถึงจะไปรู้อย่างนั้นได้นั่นก็คือโลภะซึ่งเห็นยากมากเพราะฉะนั้นที่ถูกต้องที่สุดนะคะก็คือว่าสบายสบายแต่ว่าไม่ลืมพระธรรมแล้วก็เห็นประโยชน์ของธรรมะแล้วก็ไม่ไปรีบเร่งทรมานตัวให้ลำบากเพราะว่าเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่ความไม่รู้แล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็จะไปถึงปัญญาระดับนั้นได้ เพราะฉะนั้นทุกเรื่องก็มีประโยชน์นะคะของการสบายสบาย